สวัสดีครับรหัสดาว 78 รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาวเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไป ในช่วงนี้มีบริการตรวจสอบดวงชะตานะครับมีค่าครูเบาๆครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line @star78 @star78 ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ ครับนี่ก็เป็นคลิปดวงพฤษภาคม 2564 สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ก็จั่วหัวกันไว้ว่านะครับเกษตราธิบดียกกำลังสองสวรรค์ไม่ลืมเรานะครับ จริงๆครับบางทีผมว่าบางทีชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะรู้สึกเหมือนตัดพ้อนะครับว่าเอ๊ะสวรรค์เขาลืมเราไปหรือเปล่านะทำไมช่วงนี้เราถึงได้ รู้สึก แห้งแล้งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันบางครั้งก็คงมันก็อดไม่ได้นะฮะที่จะนึกถึงแต่ก็จังหวะดาวมันก็ประมาณนึงแล้วครับผมเพราะว่าช่วงกว่าช่วงดาวเนี่ยฮะในช่วงจังหวะหัวเลี้ยวหัวต่อนะฮะมุมด้านนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีทุสานภพถึง2ภพก็ด้วยกันนะก็คือภพอริแล้วก็ภพมรณะดังนั้นเนี่ย จังหวะที่ดาวมันเข้าไปติดกันอยู่ตรงนี้อะไรตรงนี้เนี่ยกว่ามันจะพ้นไปเข้าสู่ภะกัมมะลาภะเนี่ยโอ้โหมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ได้จังหวะได้มุมที่ทยอยออกกันมาแล้วนะครับแล้วก็ดาวศุกร์เองนะครับก็เป็นเกษตราธิบดีนะครับในขณะที่ดาวเสาร์เองก็เป็นเกษตราธิบดีแบบที่ไม่มีดาวอื่นมาส่งกำลังรบกวนแล้วนะครับอยู่ในภพปุตตะนะครับดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนภพสุภะนะครับแล้วก็ยังเป็นเจ้าเรือนภพ กาดุมภะด้วยนะฮะดังนั้นเรื่องดีๆเรื่อง งอกงอกงามๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองอะไรต่างๆผมเชื่อนะครับดีขึ้นแน่นอนนะฮะดีขึ้นจริงๆนะครับก็ ไม่ต้องห่วงเลยครับนะฮะเพราะว่า จริงอยู่ครับมันอาจจะมีดาวที่ยังอยู่ในตำแหน่งที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาอยู่บ้างนะฮะแต่ก็ธรรมดาครับมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะอย่าลืมว่า ดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพอริเนี่ยก็มาอยู่ในภพสุภะอยู่นะครับเรียกได้ว่าอยู่กันมาพักใหญ่แล้วตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วนะด้วยนะฮะก็เรียกว่าส่งผลกันมาเรื่อยนะครับนัวเนียนัวเนียกันมาเรื่อยแต่สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะฮะผู้มีความรักนะฮะผู้มีความรักในครอบครัวนะครับผู้ ที่มีความผูกพันต่อองค์กรนะครับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมักจะไม่ทำงานเดี่ยวๆจะไม่ค่อยเห็นชาวกันเนี่ยเป็น เจ้าของกิจการนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะร่วมทำงานอยู่กับผู้อื่น อาจจะเป็นงานในระบบกงสีเดิมนะครับ หรือทำงานในส่วนข้องที่เกี่ยวข้องกับงานขาย งานจัดการ งานดูแล หากยังอยู่ในครอบครัวอยู่เนี่ย ก็จะเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีจิตใจดีงามนะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลสมาชิกทุกคนในครอบครัวมีภาระมีพันธะที่เรียกได้ว่าเหนียวแน่นมั่นคงจริงๆ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรต่างๆ มันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน บางครั้งผมว่า ชาวกันก็คงจะแอบรู้สึกเหมือนอย่างที่ว่าสวรรค์ลืมเราหรือเปล่า สวรรค์ไม่ลืมคุณ ผมยืนยันได้ครับ สวรรค์ไม่ลืมคุณจริงๆนะ ไม่ลืมคุณ นะฮะ ถึงเวลานะฮะ เขาจะส่งความช่วยเหลือส่งผลดีต่างๆเนี่ยมาให้นะ และณเวลานั้นเนี่ยมันก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ก็ ทีนี้เนี่ยนะฮะดาวในจังหวะที่ดีเนี่ยมันก็จะเริ่มส่งผลเนี่ยก็อย่างดาวศุกร์เนี่ยแน่นอนครับความเป็นเกษตราธิบดีนะฮะ ในภพสุภะนะฮะซึ่งเกี่ยวโยงไปถึงเรื่องการเงินด้วย เพราะว่าเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะด้วยนะฮะยิ่งมาเข้าคู่กับ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะฮะเป็นคู่สมพลด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยโอ้เรื่องดีๆนะฮะเรื่องที่จะโยงมาถึงแล้วทำให้เกิดเงินทองไหลมาเทมาเนี่ยเรียกได้ว่า ชัดๆเต็มๆครับบอกได้เลยชัดๆเต็มๆนะฮะจริงอยู่ครับดาวพฤหัสนะฮะก็อาจจะยังอยู่ในภพอรินะฮะซึ่งก็ยังอยู่ในภพอริไปอีกพักใหญ่แต่ตำแหน่งไม่เสียครับตำแหน่งไม่เสียนะฮะ มันก็อาจจะส่งผลในเชิงที่เรียกได้ว่า ไปทำให้เกิดปัญหาหรืออุปสรรคที่ อาจจะผุดขึ้นมาบ้างนะก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคู่ค้าคู่สัญญานะฮะบางส่วนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวหรืออะไรขึ้นมาบ้างแน่นอนครับก็แซมๆกันเข้ามาบ้างนะแต่เรื่องงานเรื่องเงินต่างๆผมว่ามองว่าดีนะฮะผมมองว่าดีเพราะแนวโน้มดาวต่างๆเนี่ยมันจะขยับไปในทิศทางที่ดีอย่าง ดาวศุกร์เนี่ยหลังจากที่อยู่ในภพสุภาพเป็นเกษตราธิบดีแล้วเนี่ยขยับต่อมาเนี่ยก็จะมาอยู่ในภพกัมมะนะฮะ ก็มาอยู่คู่กับดาวอังคารในภพกัมมะเนี่ยก็ยังเป็นคู่มิตรด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ย เรื่องดีๆในเรื่องของการทำงานนี่ยังมีรออยู่อีกมากมายจริงๆนะครับรออยู่อีกมากมายจริงๆนะครับ สวรรค์ไม่ลืมท่านแน่นอนครับไม่ลืมท่านแน่นอนจริงๆนะฮะก็ แน่จริงอยู่ครับ ความ ยากนะฮะที่มันจะ คงอยู่ต่อไปในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการที่ดาวพฤหัสเนี่ยจะอยู่ที่ภพอริเนี่ยนะจะอยู่อีกพักหนึ่งเพราะว่า ในจังหวะนี้เนี่ยดาวพฤหัสก็ยังจะโคจรยังไม่พ้นภพอรินะฮะเพราะว่าหลังจากที่โคจรมาได้ถึง ราวๆเดือนกลางเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะเกิดการพักองศาถอยหลังค่อยๆถอยหลังกลับมาเรื่อยๆจนพ้นจากภพอริแล้วก็กลับเข้ามาอยู่ในภพปุตตะอีกนะฮะแน่นอนการกลับถอยเข้ามาอยู่ในภพปุตตะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็ย่อมต้องทำให้เกิดการอึดอัดเกี่ยวข้องกับการ งานการบ้างนะฮะเพราะว่า แน่นอนครับดาว 5 ดาว 7 มาอยู่ร่วมกันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะครับดาวพฤหัสกับดาวเสาร์มาอยู่ร่วมภพกันเนี่ยแน่นอนฮะเกิดปัญหาความอึดอัดหาวเรอกันเลยทีเดียว แต่ทีนี้อยากจะบอกให้ดีใจนะครับมันเป็นแค่ช่วงสั้นๆแล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็คือมันจะอยู่ลูกคู่กันอีกประมาณสักราวเดือนเศษเท่านั้นเองหลังจากนั้นเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยก็จะค่อยๆทยอยเดินทะลุกลับเข้าไปในภพอริอีกแน่นอนอึดใจเดียวครับอึดใจเดียวหลังจากอยู่ในภพอริที่นี้ก็จะเดินหน้าพึดๆๆไปนะครับพอเดือนประมาณราวๆสัก ต้นปีนะฮะ65นะครับถ้าแต่จำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ราวๆสัก มีนาคมหรือเมษายนนะฮะประมาณนั้นนะฮะ ก็จะหลุดพ้นเข้าสู่ภพปัตตนิไปนะครับก็แน่นอนครับจังหวะนั้นเนี่ย เรื่องต่างๆที่เคยเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นอดีตไปเลยนะครับเพราะว่าการที่ดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยนะฮะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องในทางยาวเนี่ยยังถือว่ามีข้อดีรออยู่อีกมากจริงๆนะครับแล้วดีนี่ดียาวนะครับดีแล้วดียาวนะฮะตรงนั้นก็ขอให้อดทนอดกลั้นสำหรับ ภาระหรืออะไรต่างๆในช่วงสั้นๆตรงนี้นะครับแล้วก็จังหวะดาวที่ยังเดินอยู่ในภพสุภะ ต่อกัมมะขนาดนี้ยังไปไม่ถึงลาภะเลยนะ ยังจะส่งผลดีต่อไปอีกอย่างน้อยก็ผมว่า 2-3 เดือนทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเกษตราธิบดีกำลังสองสวรรค์ไม่ลืมเราจริงๆครับก็ขอให้ได้รับผลดีโดยทั่วหน้ากัน โปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในข่าวต่อไปนะฮะรหัสดาว78สวัสดีครับ